ว้าว วันนี้น้องไม้จะมาทำป๊อปคอร์นกินเองใช่ไหมคะ
ใส่เลยพ่อเอาตั้งตั้งเอาตั้งเอาตั้งหลักเลยโอ้มันต้องเสียมีเสียงมาแล้วอ่ะคอยดูนะว่ามันจะแตกไหมน้องไม้มันเป็นยังไงอ่ะ เอ๊ะเราจะได้กินไหมนะ มันกำลังโพสมันกำลังโพส เราจะทิ้ง เอาข้างใส่มาเลยเหรอพ่อ เขาต้องแกะมันไม่ต้องแกะออกนะพ่อ อ๋อแกะออกไม่ได้นะพ่อ ตั้งไว้เลยพ่อไม่คิดว่าไม่ดับมันติดแล้วมันหนักนะ โอ้แตกแล้วแตกแล้ว โอ้โห แตกแล้วมาดูดิดูดิว้าวครั้งแรกเลยนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าเขาทำให้แล้วพอเอามาเออเราต้องทำเองนี่หว่า โอ้เริ่มแล้วเริ่มขึ้นมาแล้ว โอ้ดูเสียงมันเสียงมา
จะได้กินไหมนะ ว้าวว้าวว้าว ว้าว
นี่พอจิบกาแฟปุ๊บถึงบราซิล หรือบางคนซื้อตั๋วแล้ว อ้าวไม่ได้ไปอยู่จังหวัดน่าน
พอแล
และยังมีกาแฟเอ้ธิโอเปีย
ว
และถ้า
ยังยังลูกมันยังแตกอยู่เลย
ไป แต่เขายังมีไอซ์ช็อกโกแลตเข้มข้น เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมดาร์กช็อกโกแลต หรือจะเป็นฮันนี่ยูสุก็สดชื่นมากๆ ไปเลยไปออสเตรเลียกันนะคะ กับบูแทมคาเฟ่เปิดตั้งแต่
แม่ทำไมบอก ร้อน
เปิดดูนะคะ เปิดดูนะคะ นี่นี่กรรไกรตาเอากรรไกรไหม
สดหวานค่ะ
มันจะเป็นยังไงมาดูข้างในกันนะทุกคน
นี้นะคะ วันนี้ภูมิใจนำเสนอ ซึ่งมัน
ไม้น้องไม้ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ว้าว โอ้โห
นี่บักเติ้ลว้าวอยู่ นิดหน่อยนะคะ